ฟีเจอร์ติดตามคำสั่งซื้อ กดที่ขีด สาม ขีดมุมขวาบน เลือกติดตามคำสั่งซื้อ โดยตัวระบบแยกสถานะของข้อมูลคำสั่งซื้อทั้งหมด สี่ รายการ หนึ่ง ดูจากสถานะช่องรวมทั้งหมด ทางร้านสามารถดูข้อมูลภาพรวมของคำสั่งซื้อทั้งหมด โดยมีรายละเอียดการชำระเงิน รวมถึงการจัดส่ง สอง สถานะการชำระเงิน จะแยกส่วนของลูกค้าที่รอชำระและชำระแล้ว ทางร้านสามารถตรวจสอบ ยืนยัน เพื่ออัปเดตสถานะ และกดบันทึก สาม ดูจากสถานะช่องทางการจัดส่ง สำหรับลูกค้าที่ยืนยันสถานะการชำระเงินแล้ว หากสินค้ายังไม่ได้จัดส่ง จะขึ้นสถานะรอจัดส่ง ซึ่งเราสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่สถานะรอจัดส่ง และหากสินค้าที่จัดส่งแล้ว ทางร้านสามารถอัปเดตสถานะยืนยันการส่งสินค้า ใส่รหัสติดตามสินค้า และกดบันทึก สี่ ดูสถานะจากช่องยกเลิก หากร้านค้ากดยกเลิกสินค้า จะขึ้นรายละเอียดดังนี้ เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามคำสั่งซื้อได้แล้วค่ะ